ถ้าเมื่อเราสร้างกราฟตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเขียนเปอร์เซ็นต์ของมันนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ย เราจะเขียนในส่วนที่เป็นร้อยละสะสมนะคะ ช่องไหน แล้วก็กลับมาดูที่ตารางของเรา เราจะเอาส่วนนี้นะคะไปเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็ดูช่องแรกของเราก็คือ 24 นะคะ เราก็ก่อนที่เราจะเขียนเปอร์เซ็นต์ได้เราก็ ตีเส้นส่วนบนก่อนนะคะ จากนั้นก็กำหนดจุดแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ให้มัน จากนั้นเราถึงจะใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์สะสมลงไปนะคะ ค่าแรกก็คือ 24 ต่อไปก็ 41 อันสุดท้ายก็จะเท่ากับ 100% เต็มแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟ พาเรโตนะคะ ออกมาในลักษณะแบบ